พัฒนาการห้าด้าน baby จนถึงณตอนนี้อายุอยู่ที่ baby จนถึงหนึ่งเดือนนะคะคุณแม่ตั้งใจฟังตั้งใจฟังนะคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
พัฒนาการห้าด้านกล้ามด้านที่หนึ่งนะคะก็คือด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดเล็กคืออะไรกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือว่ากล้ามเนื้อนะคะที่ลูกของคุณแม่เนี่ยใช้ในการหยิบจับนะคะไม่ว่าจะเป็นหยิบจับสิ่งของนะคะเนาะถือของเปลี่ยนของสองมือนะคะแล้วก็การมองนะอันนี้คือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะแล้วก็ในส่วนของพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือกล้ามเนื้อนะคะที่เรานะคะใช้ในเรื่องของการชันคอพลิกคว่ำนั่งนะคะคลานนะคะเกาะยืนเดินวิ่งอันนี้คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะเนาะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าใจภาษาเข้าใจภาษาหมายถึงว่าอย่างไรอย่างเช่นเราคุยกับลูกนะคะลูกมีการหันหานะคะหันหาเสียงนะคะหรือว่าโบกมือบายบายนะคะตามที่เราบอกนะคะการใช้ภาษานะคะภาษาก็คือว่าคือการง่ายๆเลยก็คือการพูดการคุยนะคะมีการส่งเสียงอ้อแอนะคะมีการเล่นเสียงแบบสูงต่ำนะคะมีการพูดได้เป็นพยางค์สองพยางค์เป็นวลีสองวลีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พัฒนาการด้านสุดท้ายนั่นก็คือการช่วยเหลือตัวเองนะคะแล้วก็การเอ่อการเข้าสังคมนะคะก็คือยกตัวอย่างเช่นการยิ้มทักนะคะการจ้าเอนะคะการเลียนแบบการทำงานบ้านของคุณแม่แบบนี้เป็นต้นค่ะที่เราเนี่ยจะฝึกพัฒนาการลูกนะคะคือจะต้องบอกเลยคุณแม่บางคนนะคะมาฝึกพัฒนาการลูกนะคะแต่ว่าสัมพันธภาพกับลูกไม่ได้นะคะไม่เคยแบบเอ่อบางทีบางคนคือแบบไม่ได้เลี้ยงลูกเองนะคะให้แบบคนอื่นเลี้ยงแล้วเวลาที่ตัวเองมาฝึกพัฒนาการลูกปรากฏว่าทำไมลูกไม่ให้ความร่วมมือลูกทำไม่ได้ลูกงอแงนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นคนที่จะฝึกพัฒนาการน้องนะคะก็ควรจะเป็นที่บุคคลที่แบบมีความใกล้ชิดนะคะแล้วก็เลี้ยงดูดูแลเขามาโดยตลอดเขาก็จะมีความที่แบบให้ความร่วมมือในการฝึกกับคนคนนั้นสัมพันธภาพต้องดีโอบกอดนะคะพูดคุยอะไรพวกนี้นะคะก็จะยิ่งทำให้ลูกเราเนี่ยให้ความร่วมมือในการฝึกพัฒนาการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาจะฝึกเนี่ยไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันจะฝึกลูกนะคะดูด้วยนะคะว่าสถานที่โอเคปลอดภัยไหมแล้วก็ในตอนนั้นนะคะลูกเรานะคะมีความพร้อมหรือเปล่าไม่ใช่ว่าโอ้โหไปฝึกตอนที่ลูกง่วงนอนลูกขยี้หูขยี้ตาร้องไห้ไปฝึกมันก็ไม่ใช่ไปฝึกตอนที่ลูกแบบอิ่มจัดๆฝึกไปอ้วกแตกไปนี่ก็ไม่ใช่นะคะหรือว่าไปฝึกตอนที่แบบลูกอะค่ะแบบเออไม่ไม่อยากให้ความร่วมมืออันนี้ก็คือจะต้องหยุดพอหยุดแล้วก็คือเดี๋ยวพอให้น้องอารมณ์ดีก่อนแล้วเราค่อยมาเริ่มใหม่อะไรแบบนี้นะคะโอเคไหมคะเนาะ baby จนถึงณตอนนี้อายุอยู่ที่ baby จนถึงหนึ่งเดือนนะคะคุณแม่ตั้งใจฟังตั้งใจฟังนะคะพัฒนาการในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนทำอะไรได้บ้างนะคะคุณแม่ลองจินตนาการน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนนะคะเป็นอย่างไรคะในตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยเพิ่งคลอดออกมานะคะจากมดลูกของคุณแม่นะคะสิ่งที่ลูกจะทำได้คือนอนหลับตาปิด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 นะคะแต่ทีนี้ในเรื่องของการพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเขานะคะในส่วนของตรงนี้เองหากคุณแม่นะคะจับลูกนอนอันนี้คือเราอ่ะจะเริ่มเริ่มดูนะคะว่าน้องเนี่ยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ถ้าเป็นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่หากคุณแม่นะคะจับลูกนอนคว่ำแต่โดยทั่วไปเราจะต้องเน้นย้ำนะว่าถ้าลูกอ่ะอายุน้อยกว่าหกเดือนลงมานะคะคอยังไม่แข็ง ไม่แนะนำให้คุณแม่นะคะให้ลูกนอนคว่ำแต่เพียงลำพังเนาะเพราะว่าอาจจะเกิดสภาวะซิสซินโดรมก็คือสภาวะที่แบบว่าเด็กอะค่ะมีอะไรมาอุดกั้นที่ระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้เขาอะขาดอากาศอาจจะเสียชีวิตขาดออกซิเจนได้นะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นหากคุณแม่นะคะจะฝึกกระตุ้นพัฒนาการหรือว่าจะเช็คพัฒนาการลูกจะต้องเป็นช่วงที่ลูกค่ะตื่นดีคุณแม่ก็ตื่นดีอยู่กับลูกตลอดเวลา น้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนค่ะคุณแม่นะคะลองลูกนอนคว่ำคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าลูกเนี่ยจะสามารถที่จะแบบชันคอยกศีรษะได้นิดนึงนิดเดียวนะคะหรือว่าน้องเด็กบางคนยังไม่สามารถที่จะชันคอได้ด้วยซ้ำถ้าสมมติว่าเราจับลูกแบบนี้ค่ะเราจะเห็นว่าลูกบางคนก็แบบคอตกลงไปแบบนี้อันนี้ก็คือเจอได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าสมมุติว่าชันคอได้จะชันได้แค่นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะคะคุณแม่ขาแล้วก็ต่อมานะคะในเรื่องของพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะหากคุณแม่นะคะจับลูกเนาะนอนหงายแบบนี้นะคะแล้วคุณแม่นะคะหากคุณแม่ถามว่าน้องเด็กในวัยนี้นะคะควรใช้อุปกรณ์อะไรนะคะที่จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการลูกนี่ค่ะคุณแม่เห็นไหมอันนี้ก็คือจะเป็นไหมพรมนะคะที่มีสีแดงนะคะตัดกันอย่างชัดเจนหรือว่าคุณแม่ค่ะจะใช้เป็นโมบายก็ได้นะคะที่มีสีตัดกันชัดเจนสีดำสีขาวนะคะตั้งไว้นะคะตรงที่นอนลูกแล้วก็ให้มันมีความแบบเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนหมุนหมุนนะคะน้องเด็กเขาจะชอบมองแล้วอันนี้คือจะกระตุ้นพัฒนาการในเรื่องของการมองเห็นของเขาด้วยนะคะหากคุณแม่นะคะอยากทดสอบว่าลูกของเราเนี่ยพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยผ่านหรือเปล่าให้คุณแม่จับลูกนอนจากนั้นนะคะวางในส่วนของเนี่ยค่ะเนาะไอ้เจ้าอุปกรณ์ตรงนี้นะคะก็คืออันเนี้ยเราเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบพัฒนาการเด็กเนาะเราก็จะให้ลูกของคุณแม่นอนนะคะจากนั้นค่ะคุณแม่หาเขย่าเขย่านะคะแล้วก็ให้น้องมองก่อนน้องจะจ้องแป๊บหนึ่งค่ะพอน้องจ้องสักแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ค่อยๆเคลื่อนนะคะน้องเขาจะพยายามแบบมองตามแต่ว่าจะมองตามได้ไม่เยอะนะจะมองตามนิดนึงแต่หากคุณแม่นะคะไม่มีอุปกรณ์อย่างที่แม่โบบอกนะคะคุณแม่ก็คือจับลูกนอนเลยแล้วคุณแม่นะคะเอาหน้าของคุณแม่ค่ะไปไว้ใกล้ๆลูกนะคะแล้วเราก็เรียกชื่อลูกอย่างสมมุติว่าลูกคุณแม่ชื่อปริ้นใช่ไหมคะลูกปริ้นลูกลูกปริ้นลูกนะคะจากนั้นค่ะน้องอ่ะเขาจะมองหน้าเรานิดนึงใช่ไหมคะจากนั้นคุณแม่ค่ะค่อยๆเอียงหน้าของคุณแม่นะคะช้าๆแบบนี้นะคะแล้วก็ดูซิว่าลูกเนี่ยมองตามหรือไม่ถ้าลูกมองตามก็คือโอเคนะคะผ่านนะตรงนี้นะโอเคไหมคะต่อไปในเรื่องของอ่าการเข้าใจภาษาถามว่าน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดค่ะจริงๆเขาเข้าใจภาษาไหมก็จริงๆอะค่ะคือเราต้องมาทดสอบก่อนว่าลูกเนี่ยมีความได้ยินเสียงหรือไม่นะคะเนาะในส่วนของตรงนี้เองนะคะเวลาที่คุณแม่นะคะวางลูกไว้ที่นอนใช่ไหมคะแล้วคุณแม่สังเกตว่าเวลาที่ลูกได้ยินเสียงอะไรดังๆปึ้มนะคะเนาะลูกก็จะแบบสะดุ้งสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงแล้วลูกของคุณแม่สะดุ้งอันนี้ก็คือเจอได้นะคะแล้วก็เป็นการทดสอบว่าโอเคนะคะในเรื่องของด้านการเข้าใจภาษาของลูกเนี่ยโอเคนะคะแล้วก็ในส่วนของการใช้ภาษานะคะในส่วนของวัยนี้ทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนคุณแม่จะเริ่มเห็นลูกนะคะเวลาที่เราต้องมองหน้าลูกแล้วเราคุยกับลูกนะคะถามว่าต้องคุยในระยะที่ใกล้ขนาดไหนแม่ก็คือประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเพราะว่าการมองเห็นของเด็กในวัยนี้จะเป็นการมองเห็นที่แบบเห็นแบบ เลือนลางมันจะเป็นแบบว่าการเห็นของคนที่แบบสายตาสั้นเพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องเอาใบหน้าของเราเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พูดกับลูกนะคะในระดับเสียงที่พูดปกตินะคะเนาะคุณแม่เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆลูกนะคะลูกเขาก็จะแบบพยายามอ่านปากแล้วก็ได้ยินเสียงเราเขาก็จะเริ่มอ้อแออ้อแอในลำคอเขาถ้าสมมุติว่าเรานะคะพูดแล้วลูกเริ่มมีเสียงอ้อแออ้อแอในลำคอก็คือว่าโอเคตรงนี้ผ่านแนะนำว่าในเรื่องของการพูดคุณแม่พยายามพูดนะคะให้เป็นจังหวะจะโคนนะคะพูดช้าๆชัดๆนะคะเสียงสูงเสียงต่ำในขณะเดียวกันเวลาที่คุณแม่พูดคุณแม่ต้องมีการแบบว่าสัมผัสเนื้อตัวลูกสัมผัสแขนสัมผัสพุงนะคะสัมผัสขาลูกนะคะก็จะเป็นการใส่สัมพันธ์นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็การเข้าสังคมนะคะก็คือว่าเรานะคะเวลาที่เรามองหน้าลูกใกล้ๆค่ะลูกจะสามารถจ้องหน้าเราได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิแสดงว่าแบบนี้คือผ่านโอเคไหมคะลูกใครที่อยู่ในวัยนี้นะคะแล้วผ่านหมดแสดงว่าอันนี้รอดแล้วนะคะรอดแล้วนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าหนึ่งเดือนนะคะที่อายุคลอดคลอดครบกำหนดและยังทำไม่ได้นะคะก็ฝึกพัฒนาการอย่างที่แม่โบพูดไปเมื่อสักครู่ต่อมานะคะ